งานครับผม ติดตั้งทั้งวันเลยคันนี้เต็มระบบ คันนี้มีเปลี่ยนไฟท้ายนะครับ เป็นทรง Next Gen ตัวปิดท้าย แดงดำมันมืดหน่อยนะครับ มองไม่ค่อยเห็น กันชนท้าย R1 เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันนะครับ ว่าเพิ่มเติมอะไรบ้าง คันนี้ค่อนข้างเรียบๆแต่ดูเต็มระบบ ด้านหน้าก็จะมีเปลี่ยนไฟหน้าเป็นมัสแตงนะครับผม เปลี่ยนกระจังหน้าเป็นทรงแรปเตอร์ แล้วก็ใส่กันชนหน้าเสริม LWN สกู๊ปแรดแดงดำดูสเต็ปไฟหน่อยครับผม แบบเต็มระบบ
ไฟมา
โอ้อันนี้เน้นใช้งานนะครับ พี่เขาไปใช้บนเขา มันมืด สะใจจริงๆ สนใจทักมาครับผม ติดได้ทุกสเต็ป ทักมาคุยกันได้ครับ มีแบบให้เลือก ขอบคุณครับ